กระถินริมรั้วยอดอ่อนๆ วันนี้จะชวนเพื่อนๆมา เก็บผัก ริมรั้ว ไปเป็นอาหาร นี่ครับ ว่าจะตัดทิ้งแล้ว มันแตกยอดแตกใบได้ดีมากๆเก็บไปหวานไม่ไหว กระถินริมรั้ว นี่ครับลองซูมมาใกล้ๆตรงนี้มาใกล้ๆนี่ นะครับกระถินริมรั้วยอดอ่อนๆเก็บยิ่งเก็บยิ่งแตกยิ่งเก็บยิ่งแตก เนี่ยครับ ลิดใบออกมาเลยลิด ยอดออกมาเลยมันจะได้แตกมาใหม่ ยิ่งเก็บยิ่งแตกยิ่งเก็บยิ่งแตกเป็นผักที่ดีมาก ปลูกก็ง่ายไม่ต้องดูแล อะไรมาก ผมเอาเมล็ดมาหว่านทิ้งไว้ แล้วเขาก็งอกแค่ 3-4 ต้นเท่านั้นแหละไม่ได้เยอะ แต่ก็ อย่างที่เห็นเนี่ยครับ กินกันไม่หวาดไม่ไหวเลยผมเก็บทุกวันเนี่ยดูสิครับเนี่ย ดูสิ ยอดอ่อนๆทั้งนั้นเลยเนี่ย มันแข็งแรงเป็นผักที่แข็งแรงเพราะไม่ต้องไปดูแลอะไรเขาเลยแค่ปลูกแล้วก็ อย่าให้ต้นเขาสูง เพราะว่าเวลามันจะเก็บแล้วเก็บยาก ให้มันพอดีกับลำตัวของเราเนี่ยครับ นี่ครับ ยอดอ่อนๆเดี๋ยวไปจิ้มกับน้ำพริก ปลาร้าวันนี้จะกินกับน้ำพริกปลาร้า นะครับ เก็บให้หมดเพราะว่าเขาจะได้แตกมาใหม่ เก็บทุกวันแตกทุกวัน นะครับเก็บทุกวันแตกทุกวัน เขาเป็นผักที่วิเศษมากนะครับแค่นี้ก็เหลือเฟือแล้ว นี่ครับ เป็นสวรรค์บ้านนาของคนชนบท นะครับถ้าเป็นในกรุงเทพเนี่ย ไปซื้อผักเข้ามามันไม่ได้สดแบบนี้ ไปซื้อผักในท้องตลาดไม่รู้เก็บตั้งแต่เมื่อไหร่เอนไซม์ตายหมดแล้ว แต่อันนี้ ผักธรรมชาติปลอดสาร 100% เก็บเมื่อไหร่กินเมื่อนั้นเหมือนยิ่งกว่ามีซุปเปอร์มาร์เก็ต เป็นของตัวเองนะครับคลิปนี้ก็ อยากจะ ให้แง่คิดเพื่อนๆนะครับ มาอยู่ต่างจังหวัดไม่มีเงินก็จริงแต่พืชผักเหล่านี้ เรามีกินมีใช้ตลอดไม่ต้องใช้เงิน นะครับไว้พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ